เพราะในลำไส้เขาอ่ะมีโปรโตซัวนี้พอปลวกกัดไม้ ไตรโคนิมฟาจะเป็นตัวย่อยไม้ แล้วก็ให้สารอาหารกับปลวก ไตรโคนิมฟาก็ได้ประโยชน์เพราะได้อาหารจากไม้ ปลวกก็ได้ประโยชน์เพราะได้อาหารที่ไตรโคนิมฟาเนี่ยช่วยย่อยให้
ไม้มีสารอาหารด้วยเหรอ ไม้มีสารอาหารด้วยเหรอ มะขำอะไรมะ
ดังนั้นทั้งสองก็มูทูพึ่งพาสัญลักษณ์
ขำอะไร ของมะเลย
บวกบวก แต่ถ้าแยกจากกันปลวกตาย
มะมะขำอะไรอะมะ
เพราะปลวกไม่ได้รับอาหาร
มะขำอะไร
ไตรโคนิมฟาก็ไม่ได้จะกัดไม้ก็กัดไม่ได้ไม่มีเขี้ยว
เออพรุ่งนี้เอานี่มาพอใส่ใส่หนังสืออาหรับอันเดียวพอ
นะคะ อ่าตัวอย่างอีกไลเคน
ใส่หนังสืออาหรับอันเดียวพอไม่ ต้องพามา
ไลเคนคือการอยู่ร่วมกัน
ต้องพากระเป๋านี่เสียเวลา
ที่เราเห็นภาพภาพอันนี้ข้างหลังจะมุชาวารัตกับโต๊ะข้างหลัง อ่ะเบิร์ดซุงโงซุงโงดูก่อนนะคะ
ติดจอ
ไลเคนหรือไลเคนที่เราเห็นบน ต้นไม้อ่ะมันคือสิ่งมีชีวิต สาหร่ายแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราอยู่ด้วยกัน ส่วนใหญ่จะเป็นรากับแบคทีเรีย หรือไม่ก็รากับสาหร่าย สีเขียวกับน้ำเงิน การอยู่ของมัน อ่าเขียวเขียวก็มาจากสาหร่ายถ้าเราเห็น ส่วนถ้ามีเส้นใยก็จะมาจากรา ได้ประโยชน์ร่วมกันยังไง
เอาแหวนไปไหนแล้วอะเขาเอา
สาหร่ายก็ได้อาหารจากเชื้อรา
แหวนเขาเอา
เชื้อราก็ได้ความชื้นจากสาหร่าย พอแยกจากกันตาย เพราะว่าไม่ได้อาหารซึ่งกันและกัน อ่า อันนี้แยกไม่ได้ ตัวอย่างอีกอันหนึ่งอันนี้สามตัวอย่างนี้เด่นเลยนะในข้อสอบไตรโคนิมฟาในลำไส้ปลวก ไลเคน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือแบคทีเรียไรโซเบียมที่อยู่ที่รากของถั่ว ถั่วถ้าไม่มีไรโซเบียม ถั่วจะขาดธาตุไนโตรเจน ส่วนถ้าไรโซเบียมไม่มีถั่วมันก็มีชีวิตไม่ได้ เพราะมันต้องอาศัยการยึดเกาะความชื้นจากรากถั่ว ทั้งสองจึงต้องอยู่ด้วยกัน พออยู่ด้วยกันก็ไรโซเบียมก็ได้ อาหารจากรากถั่ว รากถั่วก็ได้ไนโตรเจนจากไรโซเบียม
จาก ไดโซเดียม
ส่วนอันนี้แอนาบีนานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่อไป proto-cooperation ถ้ามีคำว่า co-cooperation
ภาวะ เชื่อม โค โค
ภาษาไทยคือคำว่าอะไรได้ประโยชน์ร่วมกัน
ร่วม
ได้ประโยชน์ร่วมกันบวกบวกเหมือนกัน แต่ว่าแยกออกจากกันได้
สู้
อพอแยกกันก็ไม่อะไรศูนย์ศูนย์ไม่มีใครเสียหายหรืออะไร อะไรบ้างโปรโต ที่มักออกข้อสอบบ่อยๆนี่อันแรก buffalo นกเอี้ยงบนหลังวัวหลังควาย ได้ประโยชน์ร่วมกันยังไง นกเอี้ยงได้กินแมลงที่เกาะอยู่ที่ก้นวัวก้นควาย เพราะว่ามันได้กลิ่นขี้แมลงก็ไปเกาะที่ก้นยังไม่ได้ใส่กางเกงกระโปรงวัวควาย นกเอี้ยงก็รู้ว่ามีแมลงตรงนั้นก็ไปกิน ส่วนควายได้ประโยชน์อย่างไร
ไล่แมลง
ก็ช่วยไล่ไม่ให้มันวสลำคา มีนกเอี้ยงไปช่วยจับแมลง นกเอี้ยงกับควายแยกจากกันได้ไหม
ได
ได้ไม่มีใครตายควายก็ควายอยู่ตรงนั้นเอี้ยงก็เอี้ยงอยู่ตรงนั้นนะคะ
้
ต่อไปดอกไม้กับแมลงก็เช่นเดียวกันบวกบวกดอกไม้ได้อะไร
ต่อมาได้
อาได้ช่วยแมลงผสมเกสรแมลงได้อะไรจากดอกไม้
เอเรนเกสร น้ำหวาน
ได้น้ำหวานแยกออกจากกันยังมีชีวิตต่อไปได้ไหมได้
ได้
และอันนี้อันนี้คืออะไร
มด
อันนี้มดกับเพี้ยดำอ่านักเรียนอาจจะมองไม่ออกว่ามันเกี่ยวยังไงมดเนี่ยโยจะ โยจะกะโยจะยกเพลี้ยไปวางไว้บน ลำต้นของต้นไม้ แล้วเพลี้ยนั้นโยจะดูดน้ำเลี้ยงจากต้นไม้แล้วโยดูดเกินเลย
Mak มีเงินในบัญชีไหม
พอโยดูดปั๊บมันเกินโควต้าของหม้อนักเรียน
มีในบัญชีไหม มีอ่ะ
มันก็เลย
อะไร
มีเงินในบัญชีไหม
ล้นออกมาที่ก้น
ไม่มี
มดเนี่ยก็ได้กินน้ำหวานน้ำเลี้ยงดอกไม้จากก้นของเพลี้ยเพลี้ยก็ได้อาหาร จากที่มันสามารถถูกเคลื่อนที่ไปหาอาหารโดยการยกของมด แต่ถ้าทั้งสองแยกจากกันก็แยกกันได้อันเนี้ยส่วนใหญ่เราจะมองไม่ออกว่าบวกบวกตรงไหน
Sorry sorry
นักเรียนช่วยไปปิดปากไก่ข้างล่างหน่อย กระปากกระปากกระปาก จะเรียนก็ลงมา
Boleh masuk.
อันนี้อะไรปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล อ่าปูเสฉวน ดอกไม้ทะเลมาเกาะบนตัวเขาปูเสฉวนได้ประโยชน์อะไร เอาเวลาดอกไม้ทะเลจะเป็นสัตว์จะกินอาหารจะเหลือก็เป็นอาหารของปูดอกไม้ทะเลก็ได้มีที่อยู่มาเกาะบนปู แต่ว่าแยกจากกันได้ ปลาการ์ตูนกับอะไรคะดอกไม้ทะเล
ดอกไม้ทะเล
ดอกไม้ทะเลก็ได้เศษอาหารจากการ์ตูนกินการ์ตูนก็ได้มีที่จะเอ๋หลบภัยในท้องทะเล ที่จริงปลาการ์ตูนยนเล็กเองนักเรียนประมาณนี้ใครคิดว่ามันใหญ่ ไปดูที่พิพิธภัณฑ์หาดใหญ่ปลาการ์ตูนเล็กเอง อ่าต่อไป commensalism บวกศูนย์หรือเราเรียกว่าอิงอาศัยอิงอาศัยคือฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งไม่ได้อะไรไม่เสียดูตัวอย่างเลยนะแยกออกจากกันได้ไหมอ่าถ้าแยกกันเคยได้บวกก็จะเสียแต่ที่ไม่อะไรก็ยังคงเท่าเดิมตัวอย่างก็คือที่ออกสอบนะฉลามกับเหาฉลาม อ่าฉลามโยไม่ ใช่ว่าเดี๋ยวไปเรียนอนุบาลแล้วจะติดเหาจากเพื่อน ฉลามจะมีปลาเล็กๆที่ชอบตามฉลามเขาก็เรียกปลาเล็กๆนั้นว่าเหาฉลามเหาฉลามได้ประโยชน์
เอ้ยเอาไปเชือดดิ
ตรงที่ว่าได้กินอาหารจากฉลามเหลือเศษเล็กๆฉลามยกกินยกกินอะไรยกกินเนื้อสัตว์เนื้อพอยกกินมันก็จะเหลือซากปลาเล็กๆก็กินส่วนฉลามศูนย์ไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์ไม่ได้รำคาญมากก็เฉยๆตามฉันมาได้นะคะส่วนอันนี้กล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่คิดว่าอันไหนบวก
กล้วยไม้
กล้วยไม้เพราะกล้วยไม้เนี่ยโยสามารถดูดสารอาหารในต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่มันใหญ่เกินพอที่จะไม่สูญเสียอาหารจนมันมีชีวิตไม่ได้มันยังแบ่งปันได้หรือถ้าต้นไม้เล็กก็จะบวกลบนะดังนั้นอันนี้ก็บวกศูนย์พอแยกก็สามารถมีชีวิตได้แต่ต้นไม้กล้วยไม้ก็จะลบเพราะว่าขาดอาหารตั๊กแตนกับใบไม้อันไหนได้ประโยชน์
ตั๊กแตน
เออมันสามารถอำพรางศัตรูดูเผินๆเหมือนไม่มีสัตว์เลยแต่ใบไม้ก็ศูนย์ไม่ได้ไม่เสียแต่ถ้าตั๊กแตนเขียวไปเกาะบนพื้นสีดำอ่ะชัดเจนเลยตั๊กแตนอาจจะถูก
มา แล้วว่าเราเจอลูกอมที่แบบว่าเป่าเป่าเป่านกหวีดได้อะจำได้ปะเคยกินไหม
นกมันจับกินได้ง่ายเพราะสีพื้นกับตัวเขามันต่างอันนี้อิงอาศัยนะ
วงกลมอ่ะมีรูอ่ะ
ไหน
บวกศูนย์
ไม่รู้ว่าใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าต่อไป parasitism หรือปรสิตถ้าปรสิตจะเป็นพวกที่อยู่บนร่างกายสิ่งมีชีวิตอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งถ้ามนุษย์ปรสิตเราอยู่ที่ไหนบ้าง
สีขาวไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใน
เหาพยาธิในร่างกาย
ลำไส
แบคทีเรียในลำไส้เราถ้าเป็นแมวอ่ะปรสิตเขาก็ไปติด
้
ใส่ข้างในดีไหม
อยู่บนแมวอ่ะถ้าสุนัขเขาจะเรียกว่าติดอ่านั่นคือปรสิตปรสิต
ไม่ไหนนาฬิกามา
อะ
นาฬิกามา
ที่เสียประโยชน์ก็มักจะเป็น host ผู้ที่ถูกอยู่พยาธิบวกพยาธิในตับพยาธิบนอาเปียกเหมือนตับหมู
ลืมพามา
อิสลามให้ใส่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งใช่ไหม
จะมีพยาธิได้ง่ายเพราะหมูโยอยู่สกปรกมากๆดังนั้นอิสลามจึงห้ามทานหมูมันค่อนข้างที่จะมีพยาธิได้ง่ายกว่าเนื้อวัวอ่าพยาธิบวกหมูตับหมูลบเป็ดบวกสุนัขที่มันอยู่ลบนี่พยาธิในมนุษย์เราก็มีนะคะ
ไม่รู้
โดนโดนหัวเดย์เดี๋ยว
แต่ในอัตราส่วนถ้าน้อยก็ไม่อะไรแต่ถ้าสมัยก่อนส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจะมีสุขลักษณะมากพอเด็กสมัยก่อนไม่ใส่รองเท้าเวลาเล่นก็จะมีภาวะแบบนี้
กูตอนเด็กเขาไม่ใส่รองเท้าที่เดินไปในหมู่บ้านเหยียบขี้เหยียบอะไร
เวลาเรียนประถม อนามัยก็ต้องมาให้ยาถ่ายพยาธิเพราะมันเยอะจนล้นออกทางอวัยวะเลยแอฟริกาประเทศเหล่านี้ยังด้อยในเรื่องของสุขภาพอนามัยเขาจึงสามารถที่จะมีโอกาสมีปรสิตเกิดในร่างกายเขาได้อันนี้ปรสิตบวกลบนะคะ ต่อไปความสัมพันธ์ predation หรือล่าเหยื่อถ้าล่าเหยื่อก็ชัดเจนมักจะเป็นตัวแทน ตัวอย่างสิงโต ถ้าเป็นนกอะไรผู้ล่าที่เป็นนก
เหยี่ยว
เหยี่ยว ถ้าในทะเลก็คือฉลามบวกก็มักจะเป็นผู้ล่าผู้ถูกล่าก็ลบแต่เวลาแยกออกจากกันผู้ล่าก็ไม่มีอาหารส่วนผู้ถูกล่าก็อยู่รอดก็ศูนย์ไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ก็รอดอาเช่นเนี่ยการล่าก็เห็นได้ชัดนะคะหรืออันนี้
ฉลาม
ต่อไปภาวะ competition ถ้าไปเจอ competition เนี่ยถ้าเขายกตัวอย่างของมนุษย์สงครามสงครามก็ competition คือแข่งขัน ไม่มีใครบวกบวกเลย การทำสงครามถึงจะชนะถึงจะแพ้แต่ก็ต้องมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตาย ดังนั้นสงครามเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าให้เกิดยกเว้นว่ามันสำคัญจริงๆนะคะเช่นสงครามศาสนาสงครามที่ต้องรักษาผืนแผ่นดินแต่เวลาไม่เกิดสงครามก็ศูนย์ศูนย์เขาบอกว่าศูนย์ศูนย์ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์แต่มีอันนี้ด้วยแข่งขันนักเรียนเดี๋ยวจะอันนี้ก่อนนี่นี่การต่อสู้แย่งชิงแย่งอาหารแย่งการมีอำนาจเพื่อแย่งการผสมพันธุ์ก็มีนะคะ
แล้วอยู่ไหน
จะตำรวจ
อันนี้แข่งขันส่วนถ้าในมนุษย์ยกตัวอย่างอันนี้แย่งสามี
แล้วอยู่ไหน อ้าว
แย่งแฟนนักเรียน
สายจะกลับบ้านไปใช้
แย่งสามีก็แข่งขันก็บาดเจ็บทั้งสองถูกดึงหัวกระชากศีรษะ
มันไม่มีให้กูเอาใช้อะไรอ่ะ ของใครนี่
ของฉัน
แล้วก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสัตว์เพศผู้ถึงวัยหนึ่งโยก็จะแย่งการเป็นจ่าฝูงเหมือนแมวอ่ะตอนกลางคืนนักเรียนจะเห็นว่า
มันแหลมปะ
ถ้าพื้นที่นั้นมีแมวตัวผู้แล้วมีตัวผู้
เด
หน้าใหม่มาจะต้องมีการอะไรชกต่อยกันก่อนใครชนะก็ได้พื้นที่และสาวบริเวณนี้
เด
เด้
ครองนะคะอันนี้คือ
จะหลับ
เด้
competition
ขวดทิ้งเหรอ
สุดท้ายก็แหว่งเลือดออกกันทั้งสองตัวอันนี้ภาวะนี้อาจจะไม่ได้ออกสอบเยอะหลั่งสารยับยั้งเช่นการหลั่งสารของเชื้อราเพนิซิลเลียมทำให้แบคทีเรียไม่สามารถที่จะเจริญได้เพนิซิลเลียมเป็นเชื้อราที่ไปทำเป็นยาฆ่าเชื้อใช้อยู่ปัจจุบัน
สวยแล้ว ไม่ต้องตัดแล้ว
มันจะสามารถหลั่งสารที่ anti การเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะภาวะของมันก็จะเป็นสัญลักษณ์บวกลบ
ปกไม่ต้อง ใส่แค่ด้านใน
แบคทีเรียลบส่วนเชื้อราศูนย์
คัตเตอร์มึงอยู่ไหน
นี่ก็ปะ
ภาวะการย่อยสลายก็จะเป็นสิ่งมี
คัตเตอร์อยู่ไหน
กระเป๋า
ชีวิตอาณาจักรฟังใจ
ฟังใจ
อาณาจักรมอเนราโปรโตซัวเห็ดเชื้อราพวกนี้จะย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ดังนั้นเวลาย่อยย่อยย่อยได้อาหารยบวกแต่ซากตางๆก็ศูนย์ไม่ได้ไม่ได้เสียประโยชน์อะไร
โมโนราโปโต ไห่นอ่ะ น่า
นี่คือความสัมพันธ์ในระบบนิเวศ พยายามไปดูหน่อยถ้าใกล้เข้าห้องสอบเรื่องนี้นะคะความสัมพันธ์บวกลบแล้วก็ศูนย์ อ่าต่อไป เปิดในหนังสือได้เลยนักเรียนหน้าหนึ่งร้อยสามหก หนึ่งร้อยสามเจ็ด เรื่องนี้ก็ชอบออกสอบร้อยสามหก ร้อยสามเจ็ด
เมื่อวานเขา present มา
การ
พรี
มา
เปลี่ยนแปลง
เซนต์อะไรอ่ะ
แค่สองคน
แผนที่
พรีเซนต์อะไรอ่ะ
คนงาน
ทำไมต้องมีการเปลี่ยนแปลงแผนที่เพราะระบบนิเวศมันจะต้องมีระยะเวลา เวลาพศที่ผ่านมาผ่านไปย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เริ่มนับภาษาอะไรกับใจคนใช่ไหมคะ
โอ้รำคาญเว้ย
การเปลี่ยนแปลงแผนที่มีแบบธรรมดาและแบบ ที่ไม่ธรรมดาถ้าแบบธรรมดาเรียกว่าขั้นอะไร ปฐมภ
ปฐมภูมิ
ู มิหรือเรียกภาษาศัพท์เทคนิคว่า primary succession
Primary Succession
ส่วนลำดับที่สองใส่ไข่หน่อยทุติยภูมิ secondary มหาจี
หวัดดี
นักเรียนสังเกตแบบ primary จะเห็นว่าแบบ primary ถ้าจะจับประเด็นก็คือจะมีสิ่งมีชีวิต เกิดขึ้นตั้งแต่แรกไหม
แต่สามอ่ะ
แบบปฐมภูมิ หมายความว่าพื้นที่นั้นยังไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีอะไรเลยแล้วค่อยๆเจริญเติบโต
มาดีบอกอย่าถามมาดีมาดีรูปเลย
เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตพวกไหน พวกไบรโอไฟตามอส hornwort liverwort ค่อยๆเกิดขึ้น
อ๋อเฮ้ยตัวไฟดำอ๋อ
แล้วก็วิวัฒนาการมีเมล็ดเมล็ดเปื่อยแต่แบบ
อ๋อ เนาะ
primary จะต้องเริ่มต้นที่มีหรือไม่มีก่อน
มีไม่มี
ไม่มีมักจะเป็นการเกิด เกิดอะไรถ้านักเรียนดูเนี่ยภูเขาไฟระเบิด มีหินมีกายภาพดินเศษหินแร่ธาตุหลังจากนั้นมอสก็ค่อยๆเกิดขึ้นอันนี้คือ Primary ต่อไปพอเราดู secondary ทุติยภูมิ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้มีสิ่งมีชีวิตไหม
มี
อ่าหลังจากนั้นมันเกิดเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะเป็นภัยพิบัติ เป็นอุทกภัยเป็นสงคราม
มึงเหยียบกางเกงกู ขอโทษ
หรือเป็นแคลิฟอร์เนียที่ผ่านมา
อย่าทำเล่นเลยจะปัด
แคลิฟอร์เนียที่ผ่านมาคือท่านนี้เลยทุติยภูมิ เกิดอะไรขึ้น
บอแสน
เหตุการณ์อะไร ไฟไหม้ป่า
ไฟไหม้ป่า
อ่าพอไฟไหม้ป่าช่วงหนึ่งสิ่งมีชีวิตก็จะหาย แต่มันยังเหลือเมล็ดพันธุ์ ยังเหลือลูกอยู่
เหนียว
หลังจากนั้นมันก็สามารถเกิดขึ้นเป็นสิ่งมีชีวิต รอบใหม่ได้ แต่เริ่มต้นต้องมีก่อน แล้วต้องมีเคล็ดลับก็คือจะต้องมีอุทกภัยเกิดขึ้น แล้วก็หายแล้วก็กลับมามีใหม่ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงตามรูปหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
เช่น ถ้าในทุ่งนา เวลาดำนาเสร็จ เขาจะล้างทุ่งนา เขาจะใช้วิธีอะไรเผาอ่าพอเผา
เผา
ปานนอก
เสร็จแล้วเขาก็จะปรับดิน
อ๋อใช่
ก็จะปลูกใหม่ แสดงว่าเหตุการณ์นี้เป็นปฐมภูมิหรือทุติยะ
บั
ปฐม
ทุติยะ
ทุติยะนะคะแต่ถ้าภูเขาไฟระเบิด
ป้า
แผ่นดินไหว แล้วก็ค่อยๆเกิด อันนี้ก็จะเป็น
ปฐมภูมิ
ปฐมภูมิ ต่อไป
เงาะทักเอ๋เงาะโถ
นักเรียนมาดู population หน้าหนึ่งร้อย ดูดูเนื้อหาเลยก็ได้ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบ หมดแล้วนะเรื่องระบบนิเวศ เราจะเข้าสู่ประชากร ประชากรคือบทสุดท้ายในหนังสือคำว่าประชากรหรือศัพท์เทคนิคคืออะไร
โปปูเล
พีพี Population
ทีวี Population
ประชากรในภาคเป็นประชากรในอาณาจักรพืชหรืออาณาจักรสัตว์
ศาสตร์
ศาสตร์
อาณาจักรสัตว์และประชากรสัตว์นี้เป็นสัตว์ที่เรียกว่าอะไรคะ
เด้เด้ อย่าตัดลง
มนุษย์
มนุษย์ การจะพูดประชากรได้จะต้องมี มีอะไรบ้างจะต้องสปีชีส์เดียวกัน
สปีชีส์เดียวกัน
อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณหนึ่ง แล้วก็อยู่วดปช่วงเวลาเดียวกัน แล้วก็จำนวน อ่าเพราะว่าถ้าครูบอกว่าประชากรนักเรียนหกทับสาม อ่าสวยๆกันทุกคน หกทับสามที่ครูพูดถึงนักเรียนรู้ไหมว่าปีการศึกษาพศไหน
จริงไง
ไม่รู้เพราะแต่ละปีหกทับสามทั้งชายหญิงเหมือนกันไหม
ไม่รู้ ไม่เหมือน
ไม่เหมือนดังนั้นเวลาพูดประชากรหกทับสามก็ต้องบอกว่าอ๋อเป็นมนุษย์นะอ่าอยู่ที่ไหนล่ะอยู่สังกัดหกทับสามสถานที่ทางวิทยา
แม่เนาะ
พวม เธอว่างไหมก็มีหกทับสามโอโคก็มีหกทับสามว่างค่ะ
มันจะว่างไหม
ทวม
หกทับสามแต่ละที่ไม่เหมือนกันก็ต้อง
เธอว่าง
อ๋อ
บอกว่าหกทับสามจาก
วอคอว่าง
จากไหนโรงเรียนไหนวดกไหนเรามีเท่าใด
ตลกอ่ะ
ประชากรมักจะพูดกับอาชีพอะไรที่จะพูดคำว่าประชากร
มทร
บ่อยๆอาชีพอะไรที่มักจะรายงานเรื่องประชากร นักข่าว นักสาธารณสุขโรคระบาดไก่ตายกี่ตัวจากบริษัทซีพี นั่นคือประชากรนะ ประชากร สปีชีส์ก็ต้องเดียวกันจะไปรวม
นั่นไม่ไม่ไม่รู้สึก
หมูเห็ดเป็ดไก่ห้าร้อยตัวไม่ได้ต้องแยก
ทำอะไร
ยังไม่ทำเลย
ประชากรจะเพิ่มหรือจะลดขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไร ห้าร้อยสี่สิบเลย
การเกิด
บวกบวกก็คือ
การเกิด
อัตราการเกิดกับการ immigration การอพยพเข้าอันนี้บวกบวก
การตาย
อพยพเข้ากับการเกิดส่วนลูกศรชี้ออกคือ
การอพยพออก
emigration การอพยพออกแล้วก็อะไรคะ
การตาย
ตาย ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่พืชมันก็จะต้องมีสิ่งเหล่านี้ ประชากร จะมีจำนวนมากน้อยดังนั้นเวลาเราจะนับเขาอ่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นในห้องเนี้ยนับได้ไหมว่ากี่คน
ได
แต่ถ้าให้ไปนับมดแดงในรังหนึ่งรังเริ่มยากแล้วเพราะว่าอะไรทำไมยากศิลาแก้ม
้
ใครมันจะเป็นนัก
แดงอมชมพูสวยสักครั้งเลยวันนี้ เพราะว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่า อ่ะ ทำไมมดแดงนับยากในรังเพราะว่าหนึ่งเล็ก อะไรเอก อยู่ไม่นิ่งอ่ะเดินไปเดินมาแล้วมันก็กัดเราอีกถ้าเราเอามือไปจิ้มนับมันมันก็กัดเราก็ลืมแล้วว่านับได้กี่ตัว ดังนั้นเวลาเราจะดูความหนาแน่นของประชากรมักจะเป็นการประมาณค่ากับพื้นที่ ซึ่งจะมีสูตรการ การคำนวณความหนาแน่นสองแบบแบบหยาบกับเชิงนิเวศ หน้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะ อ่าแบบหยาบกับเชิงนิเวศอันไหน ละเอียดกว่า
เชิงนิเวศ
ฮะอันนั้นหยาบกับเชิงนิเวศอันไหนละเอียดความเป็นจริง
เชิงนิเวศ
เชิงนิเวศ
มากกว่าเชิงนิเวศแบบหยาบมันก็บอกแล้วว่ามัน
ก็แบบอยาก
หยาบหยาบแต่เราก็ต้องรู้วิธีการคำนวณ เช่นแบบไหน เวลาเราเทียบความหนาแน่นนี่ข้อสอบออกหน้าการคำนวณเวลาไปสอบข้างนอกและปลายภาค ถ้าแบบหยาบเราจะเอาพื้นที่รวมๆที่มันอยู่ แต่ถ้าแบบละเอียดเราจะต้องเอาพื้นที่ที่มันอยู่จริงๆ เหมือนโจทย์อันนี้มีตั๊กแตนอยู่ในป่ากี่ไร่ ห้าไร่ ตั๊กแตนกี่ตัว ห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัว
ดังนั้นถ้าหยาบก็เอาพื้นที่กว้างๆของป่านั้นเลย ห้าร้อยตัวหารด้วยกี่ไร่คะ ห้าไร่
ห้าไร่
ก็จะได้ความหนาแน่นเทียบกับพื้นที่ว่าหนึ่งไร่มีกี่ตัว
หนึ่ง
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ร้อยตัว
ตัวต่อไร่
ตัว
แบบนี้คือแบบครูหรือเราเรียกว่าหยาบ
หยาบหยาบ
ต่อไป เชิงนิเวศ ecological density อ่ะดูโจทย์นะ ถ้ารู้ไปเจอแบบไหน เขาจะยกตัวอย่างเป็นอะไรก็ทำได้ เชิงนิเวศดูโจทย์ ป่าแห่งหนึ่งมีพื้นที่ห้าสิบไร่
โอ้ชอบบอก
แต่ว่ามีหนอนกระทู้อยู่จริงๆแค่กี่ไร่คะ
ห้า
สิบไร่อ่าสิ่งมีชีวิตนั้นก็บอกแล้วเมื่อกี้ห้าหมื่นตัวคือตัวอะไร
ห้าสิบ
หนอนกระทู้ เวลาคำนวณเอาอะไร ตั้งเอาอะไรหารเศษ สัตว์หรือสิ่งมีชีวิต
สัตว์
หนอนกระทู้กี่ตัว
พื้นที่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เราจะเอาห้าสิบหรือสิบคะแบบเชิงนิเวศ
สิบ
สิบเพราะหนอนมันอยู่แค่สิบเอง มันตัวเล็กจะไปอยู่เยอะๆทำไมนะคะ อ่า ก็ห้าหมื่นหารด้วยสิบก็จะได้ความหนาแน่นเชิงนิเวศหนึ่งไร่มีหนอนกระทู้ประมาณกี่ตัว
ห้าพัน ห้าพันตัว
ห้าหมื่นตัวห้าพันตัว
ห้า ห้าพันตัว
เออ นับเลขผิดหนึ่งหลักนะคะ นี่คือออกสอบนะ
ตกใจหมดเมื่อกี้ยังบอกห้าพันอยู่ดีก็ห้าหมื่น
A level เชิงนิเวศกับหยาบความหนาแน่นไม่ได้ยาก ต่อไป อ่า เวลาเราจะนับกว่าเราจะได้ว่าหนอนกระทู้ห้าตัวห้าร้อยตัว มันจะต้องไปนับสิ่งมีชีวิต แล้วอย่างที่บอก ถ้ายิ่งเล็กยิ่งเคลื่อนที่ยิ่งยาก จึงมีวิธีการ ไปหาความหนาแน่น โดยนับหลายแบบ แบบแบบแบบง่ายๆ นับหนึ่งสองสามแบบแท้จริง แต่ถ้าประมาณแบบสัมผัส แบบสัมผัสมีแบบไหน เนี่ยใช้กรอบวาง ใช้กรอบวาง ซึ่งการใช้กรอบวาง อันนี้แบบนับแบบตรงๆหนึ่งสองสามสี่
นี่ สารตะกร้า
แต่ถ้าเยอะๆพื้นที่เป็นห้าสิบไร่ก็ไม่ไหวจะเดินนับ ก็จะใช้กรอบอันนี้ กรอบนี้เราจะเรียกว่า quadrant ในหนังสือของนักเรียนอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองอ่ะเปิด อันนี้คือการนับจำนวนสิ่งมีชีวิตแบบประมาณค่าโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า quadrate กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้วก็ซอยย่อยๆถ้าใช้วิธีการกรอบนี้นะน้องยกจะต้องเป็นพืชหรือว่าสัตว์ที่นิยมอ่าถ้าแบบ
Dak wow.
พืช
นี้จะนิยมที่ไม่เคลื่อนที่ก็ต้องเป็นอะไรพืช
พืช พืช
แต่พืชก็จะใหญ่ไม่ได้นะกรอบยนเล็กก็มักจะเป็นพืชเล็กๆนะคะหรือถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ไม่ได้เด่นเรื่องการเคลื่อนที่เช่นพวกหอยพวกเพรียงพวกเนี้ยได้แต่ถ้าเป็นลูกกระต่ายเนี่ยใช้ไม่ได้มันกระโดดปุ๊บปุ๊บเรานับยากวิธีนี้เราเรียกว่าการใช้
Bosel
แปลนหรือกรอบกระดาษ quadrate shaping method นะคะ
อยู่นิ่งๆบ้างอยู่นิ่งๆบ้าง อยู่นิ่งๆบ้าง อยู่นิ่งๆบ้าง
นิยมใช้กับพืชหรือสัตว์ที่เคลื่อนที่ยากอ่าส่วนอันนี้ใช้กับปลากับปูกับกบได้วิธีนี้สัตว์เลยเคลื่อนที่ได้แต่ต้องมีเวลาสักเดือนหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องกลับไปกลับมาวิธีนี้เราเรียกว่าทำเครื่องหมายและจับซ้ำ
เอออยู่นี่มา กูจะไปเรียนอ่ะ นั่นอย่าเลย
ในหนังสือของเราอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อ่า
เฮ้ยอยู่นิ่งๆเหอะกูอยากอยู่นิ่งๆ
อันนี้เดี๋ยวมีใบงานอันหนึ่งคำนวณอย่างละเอียดแล้วก็คำนวณอันนี้หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นักเรียนดูเลยตอนที่ครูเรียนอาจารย์ให้ไปไปจับปูแล้วก็ป้ายสีที่ปู
ไอ้วะ
แล้วก็ปล่อยปูนั้นผ่านไปสองสัปดาห์มาจับใหม่กว่าจะจบต้องจับปูก่อนนะคะปูหนีบก็หนีบไปกลับไปทายาแต่สัญลักษณ์อันนี้เขาตัดครีบปลาซึ่งอาจจะเจ็บหน่อยดังนั้นเราก็ต้องเลือกวิธีทำสัญลักษณ์ด้วยเหมือนถ้าปูที่ทาสีก็จะทาสีที่นานๆมันก็ลอกไม่ได้ทาสีแบบว่าติดทนสัตว์มันแบบนั้นปลาอันเนี้ยเขาตัดครีบถ้านกส่วนใหญ่จะใช้ห่วงที่ขาที่ขามันก็จะทำห่วงเช่นประเทศไทยทำ
มาใหม่
เอ็ม โอ ยู กับอินโดนีเซียอยากจะรู้ว่าซีบัวนกนางนวลมันบินได้ไกลแค่ไหนอินโดนีเซียใส่บาร์โค้ดที่ห่วงนกอ่า University ที่ไทยจับได้ก็คอฮัลโหลฮัลโหลนางนวลจากอินโดนีเซียมาถึงไทยแล้วนะกี่ตัวกี่ตัว
เวลาอยู่อยู่กับมึงนี่มึงแกล้งอย่างงี้ไหม
ก็จะได้รู้ว่านกนี้แข็งแรงอพยพได้ระยะทางเป็นข้อมูลนักเรียนจะดูการคำนวณอันนี้นะแต่ให้นักเรียน
เออแล้วทำไมถึงกูถึงแกล้ง
มันอยู่ฝั่งนี้ข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไร
ดูสัญลักษณ์สูตรในหนังสือของเราดีกว่าง่ายกว่าหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เวลาคำนวณให้ยึดในหนังสือโดยสูตรการทำเครื่องหมายและจับซ้ำสูตรอะไรเอ็น
แม่ตอนเหล Dah cek lagi.
หนึ่งส่วนอะไร
Dah cek lagi ni.
เอออุตส่าห์เก็บไว้ชิ้นหนึ่ง
เร็วๆดิ
อะไร Nanti rajin tu.
อันนี้การนับจำนวนสัตว์แบบแบบสอง
แล้วแหวนตรงนี้ไปไหนแล้วอาจารย์เอาเหรอ
แล้วใส่ไง
คือ ทำเครื่องหมาย
ไม่ใช่นี่ของเรา
ทำเครื่องหมายและจับซ้ำ สูตรก็คือนักเรียนต้องท่องไปเลยนะ เอ็ม หนึ่ง ส่วน P เท่ากับ เอ็ม สอง ส่วน P สอง อ่ะ P คืออะไร อ่าคือประชากรถ้าสัตว์ก็ต้อง
แล้วมันอยู่ดีๆนะเมื่อกี้
นั่นแหละอยู่ดีๆนะจับทำไม
หน่วยตัวถ้าพืชก็ต้องหน่วยต้น ส่วน เอ็ม หนึ่ง คืออะไรคะ
ลงมาอีก
สัตว์จับครั้งแรกครั้ง